นายอำเภอเกาะสมุยนำพสกนิกรจุดเทียนชัยถวายพระพรวันแม่แห่งชาติ เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณลานกิจกรรมศาลาอเนกประสงค์พรุเฉวง อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้มีการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือวันแม่แห่งชาติ โดยในพิธีกลุ่มพลังมวลชนในอำเภอเกาะสมุยร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี นำโดยนายกัมปนาทกลิ่นสวคน นายอำเภอเกาะสมุย ศาลจังหวัดเกาะสมุย อัยการจังหวัดเกาะสมุย นายรำเนตรใจกว้าง นายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และรัฐวิสาหกิจ สวมเครื่องแบบปกติขาว พร้อมด้วยสมาชิกอสม.อำเภอเกาะสมุย พระสงฆ์นิกรชาวอำเภอเกาะสมุยทุกหมู่เหล่า ได้สวมใส่เสื้อสีฟ้า เข้าร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางผ่านพุ่ม ในพิธีหน่วยราชการ รัฐวิสาหกิจ พร้อมด้วยองค์กรภาคเอกชน ประชาชน ได้ร่วมถวายผ่านพุ่มเงินและพุ่มทอง เพื่อร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดี จากนั้นนายกัมปนาทกลิ่นสวคน ในอำเภอเกาะสมุย ได้ถวายความเคารพหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากนั้นนายอำเภอเกาะสมุยได้วางพุ่มเงินและพุ่มทอง หน้าพระฉายาลักษณ์ พร้อมถวายธูปเทียนแพและเปิดกรวยกระทงดอกไม้ จากนั้นนายอำเภอเกาะสมุยได้จุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล นายอำเภอเกาะสมุยได้กล่าวกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคล จากนั้นผู้เข้าร่วมพิธีได้ร่วมร้องเพลงสดุดีพระแม่ไทยเป็นจำนวนสองครั้ง นายอำเภอเกาะสมุยได้นำผู้ร่วมพิธีร่วมเปล่งเสียงทรงพระเจริญจำนวนสามครั้ง ดังกึกก้องทั่วบริเวณจัดพิธี เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีของชาวเกาะสมุยที่มีต่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และร่วมกันถวายพระพร ขอให้พระองค์มีพระชนยั่งยืนนาน สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพยาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน